ที่โดนเกณฑ์เป็นทหารเนี่ยเขาต้องไปฝึกหนักมากฝึกหนักมากในช่วงแรกหลายเดือนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนไหนโชคดีก็ได้ไปรับใช้ทหารระดับนายพลที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูง แล้วก็ถ้าโชคดียิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็คือออกมาจากบ้านได้กลับบ้านได้แต่ว่าชื่อยังอยู่ที่บ้านนั้น แต่ที่ผมเพิ่งรู้คือว่าเงินเดือนที่ส่งไปเนี่ยผู้บังคับบัญชารับไปอันนี้พลเรือตรีเบญจพรบวรสุวรรณ ปัญหาที่มีในวันนี้ก็คือว่า 1 คุณจะเกณฑ์ทหารไปหาอะไร เราอยู่ในยุคที่ทุกๆประเทศก็ streamline armed forces กันหมด professional armed forces ในการสู้รบกันภารกิจสำคัญสำคัญในการสู้รบจะไม่ใช่ภารกิจในการใช้ทหารเกณฑ์ออกไปสู้รบ หรือระบบการเกณฑ์ทหารมีไว้เพื่อกดประชาชน หรือเปล่า หรือ มันสะใจดีที่คนเห็นคนวิ่งไปจับใบดำใบแดงในแต่ละปีแล้วก็เสียเวลาชีวิตไป2ปีแทนที่จะได้ไปเรียนหนังสือไปประกอบอาชีพดูแลครอบครัวมีความรับผิดชอบตามปกติ คือมันเป็นคำถามที่สังคมนั้นมีมานานแต่การปฏิรูปเรื่องนี้กลับไม่เกิดขึ้นในยุคนี้เรากลับได้เห็นพรบสำรองเพิ่มขึ้นมาอีก คือแทนที่จะลดเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ก็ อย่างที่บอกไม่อยากจะเซธเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเมืองไทยไม่สามารถก้าว ผ่านก้าวข้ามเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆในขณะที่ประเทศอื่นเขาไปไกลกว่านี้แล้วเยอะเรื่องของการเกณฑ์ทหาร คือเกณฑ์แล้วก็ฝึกให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในช่วงของการฝึก